ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด Subscribe
แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กิ้ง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 ก็อยากชวนมาเสริมบุญกันต่อด้วยคุณผู้ชมในช่วงท้ายนะ เพราะว่าบริษัท Orange Mama นะคะ ผู้ผลิตรายการคุยแซ่บโชว์ได้เป็นเจ้าภาพกฐินพระราชทานค่ะณวัดไทยพุทธคยา สถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะคะณประเทศอินเดีย ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 31 ตุลาคมนี้นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้มีผู้ทำบุญร่วมกันเป็นจำนวนมาก อัปเดตยอดกฐินณตอนนี้ 29,344 บาทแล้ว
อนุโมทนาบุญ
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
แล้วก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากจะร่วมทำบุญกับเราเนี่ยนะคะ ก็จะมี QR code นะคะ ถ่ายรูปไปแล้วก็เข้าไปในธนาคาร แล้วคุณก็สแกน QR code ร่วมบริจาคกันได้นะคะ ร่วมทำบุญกันนะ หรือว่าใครก็ตามนะคะ ที่จะจดเลขบัญชีจดเลยตอนนี้หน้าจอของเรานะคะ 13914900267 นั่นเองธนาคารกสิกรไทยนะคะ มาร่วมทำบุญกันเนาะชื่อบัญชีนะคะกฐินวัดไทยพุทธคยา โดยนางสาวณัชพรสายบัวนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ร่วมทำบุญกันเยอะๆนะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะและไหนๆหญิงลีมาตั้งทีนะคะ
สาธุนะคะ
ให้เชิญร่วมทำบุญในสไตล์หญิงลีคาเฟอีนหน่อยได้ไหมคะ
เป็นทำนองคาเฟอีนใช่ไหมคะ
นิดนึง
โอ้ไม่บาปเนาะสาธุนะคะ ก็ถือว่าเป็นความสนุกก็แล้วกันนะคะเนาะร้องเป็น
เป็น
ทำนองท่อนฮุกคาเฟอีนนะคะ
คาเฟอีน
คิดซิคิดซิทำบุญกันนะ100 200 500 1,000กะถินกะถินอย่าคิดนาน โอน QR code โหลดทางบ้านโอ้ยวันนี้หญิงลีชวนทำบุญนะคะนะคะทำบุญกับคุยแซบโชว์
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นผู้หญิงหนึ่งคนเก่งในวงการบันเทิงนะที่ผ่านมาเจอเรื่องราวขนาดไหนก็เห็นถึงสัจธรรมในชีวิต แล้วก็ต่อสู้จนมีคาเฟอีนโด่งดังมาก ๆ ในวันนี้ขอบคุณหญิงลีมาก ๆ เลยนะคะ
ขอบคุณคุณบูมและก็ขอบคุณแฟนๆรายการค่ะ
ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ นี่เรามีภาพมอบให้ด้วยนะ
อ่ะมา
เรามีภาพขอภาพนี้นี่เป็นภาพสวยๆนะคะ นี่พี่หญิงลีกับเพลงล่าสุดเลย
นี่แล้วชุดเขานะเขาบอกว่าเขาออกแบบเป็นสไตล์นี้เหมือนเมล็ดกาแฟอะใช่ไหม
ต้องขอบคุณทีมงาน production ขอบคุณทีมงานทุกคนเลยที่แบบว่าให้เกียรติหญิงลีว่าหญิงลีอยากได้ชุดแนวไหนหญิงก็บอกว่าอยากได้ sexy cat
แบบนี้เลยแล้วได้เลยแล้วขอบคุณด้วยนะ มีดอกไม้สวยๆจากกิฟต์ฟลาเวอร์มอบให้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณพี่หญิงลีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เรามาแซ่บกันต่อที่คุยแซ่บโชว์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาเร็วเต้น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 
คิสซิคิสซิคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่อาราบิก้าโรบัสต้าดูรายการคุยแซบโชว์จบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ คิสซิคิสซิคาปูชิโน่เอสเปรสโซ่ขอบคุณค่ะ